ผู้เสียหายเข้าแจ้งความสน.ทุ่งครุกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราษฎร์บูรณะเมาและขับทะเลาะกับผู้ขับขี่ท้องถนนและชักปืนออกมาขู่ ตำรวจชั้นประทวนเมากร่างจ่อปืนขู่ในขณะขับรถ จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กนายวราวุฒิ วรมงคลชัยได้โพสต์เรื่องราวเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราษฎร์บูรณะเมาและขับผู้ขับขี่ในท้องถนนและชักปืนขู่ตำรวจชั้นประทวนเมากร่างควักปืนขู่ขณะขับรถเหตุเกิดเมื่อเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีโดยหลังรู้ตัวว่าถูกโดนถ่ายคลิปก็จะพยายามขอโทษโดยผู้โพสต์มีคลิปทั้ง4คลิปคลิปที่ 1 และคลิปที่ 2 เป็นเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน เป็นชายสวมเสื้อบอลท่อนล่างสีกากีเหน็บปืนเอาไว้ข้างหลังคาดว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอาการมึนเมาพยายามเจรจายกมือไหว้ชายทั้ง 2-3 คนในขณะที่ผู้ชายทั้งสองไม่ยอมให้พูดความขอโทษไม่ได้ พี่ควักปืนใส่ผมและชักปืนออกมาด้วย ในคลิปที่ 3 เป็นชายสวมเสื้อบอลท่อนล่างกากีได้เหน็บปืนเอาไว้ข้างหลังพยายามขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีแต่ชายทั้ง3พยายามห้ามไว้และบอกว่ากำลังแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ชายดังกล่าวพยายามชักปืนและบอกว่าให้หลบไป คลิปที่ 4 เป็นคลิปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินมาควบคุมเหตุการณ์ยึดปืนจากชายดังกล่าวและชายดังกล่าว ก็ขับรถไปที่สถานีตำรวจพร้อมคู่กรณี จากจุดเกิดเหตุหน้าเทสโก้โลตัสถนนประชาอุทิศซอย 90 หนึ่งในผู้เสียหายนายอาร์ม ที่ถูกเจ้าหน้าที่ชักปืนขู่เปิดเผยให้ทีมข่าวฟังว่าเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตนและเพื่อนของตนได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของระหว่างทางกลับมีชายคนหนึ่งขับรถมาและบีบแตรไล่เพื่อนของตน จนมาถึงหน้าบริเวณซอยราชบูรณะ 90 ตนเห็นเหตุการณ์พอดี ก็เลยบอกกับพี่ชายในไล่ในทำนองต่อว่าต่อคำให้เพื่อนของตนนั้นจอดรถ และยังตะโกนไปว่ากูเป็นตำรวจหลังจากจอดรถเข้าไปก็จะไปห้ามเพื่อให้ทั้งสองคนเจรจาไกล่เกลี่ยและคุยกันดีๆแต่ชายดังกล่าวมีอาการมึนเมาแถมชักปืนออกมาขู่ด้วยลักษณะแล้วชายคนดังกล่าวสวมกางเกงสีกากีคล้ายตำรวจที่เพิ่งออกเวรตนจึงถามไปว่าพี่เป็นตำรวจเหรอทำไมใช้ปืนขู่ประชาชน ตำรวจนายนี้อ้างว่าเป็นตำรวจสน.ทุ่งครุพร้อมกับให้เพื่อนของตนถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานหลังจากที่รู้ตัวว่ามีคนถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับยกมือไหว้ขอโทษเปลี่ยนเป็นคนละคน ดังเหตุการณ์ในคลิปแรกกับคลิปสุดท้ายและคลิปที่ 3 นั้นมีท่าทีที่ต่างกันอย่างชัดเจน ต่อมาเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวพยายามหลบหนีหลังจากเจ้าหน้าที่คนนั้นพยายามหลบหนีตนพยายามบอกรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้รอผู้เสียหายก่อนเพราะมีการชักปืนขู่ นั่งคุยสักพักเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งครุเดินทางมาถึงและเดินทางเข้าไปเก็บปืนไว้และได้นำตัวไปที่สน.ทุ่งครุ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่คนนี้อ้างตัวว่าเป็นตำรวจอยู่สน.ทุ่งครุมาปฏิบัติหน้าที่แต่ความเป็นจริงแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้อยู่สน.ราษฎร์บูรณะ แล้วจะปฏิบัติหน้าที่นอกพื้นที่ได้อย่างไร ตำรวจนายนี้พยายามที่จะไกล่เกลี่ย มันไม่ยอมความอยากจะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะตำรวจไม่ควรทำกับประชาชนแบบนี้บ่ายวันนี้ได้ไปรวมตัวกันแจ้งความที่สน.ทุ่งครุ วันนี้ว่ามาเพื่อแจ้งความ แล้วไม่พอใจกับการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่แล้วจะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดตำรวจที่ก่อเหตุในวันนั้น
พี่มาทำอะไรที่สอนอครับ
วันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยพี่
ซึ่ง เหตุการณ์ณวันนั้นคือชายคนดังกล่าวเนี่ยมีการชักอาวุธปืนขึ้นมาข่มขู่สไลด์ขึ้นลำขึ้นมา ในบรรดาเพื่อนผมเนี่ย แล้วพอได้เห็นกล้อง ก็มีการเก็บปืนแล้วก็ขอโทษขอโพยกันว่าเอ้ย เข้าใจผิดแต่ถามว่าคุณมาชักปืนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกป่ะคุณเป็นใครคุณเป็นตำรวจไหมถ้าคุณเป็นตำรวจเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปคุยที่โรงพักเพราะผมให้เพื่อนผมแจ้งความแล้วเพราะคุณอยู่ดีคุณมาชักปืนใส่ประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่ถูกไหมครับเรามีอะไรไปคุยที่โรงพักดีกว่าแล้วชายคนดังกล่าวเนี่ยเขาก็อ้างตัวเขาเป็นสืบสวน สืบแปดอยู่สน.ทุ่งคุ แล้วก็ พยายามจะหลบหนี ซึ่งในคลิปดังกล่าวเนี่ยที่มีการล้อมรถกันคือเขาต้องการจะหลบหนีแล้วก็จะไป ส่วนพวกผมเนี่ยก็ต้อง มาล้อมไว้เพื่อให้เขาเนี่ยรอสายตรวจมา แล้วก็ มาที่โรงพักมาคุยกันดีกว่า สุดท้ายก็ทราบว่าเขาเป็น ตำรวจ
อยู่สนราชบูรณะครับ วันที่เกิดเหตุก็ เจ้าหน้าที่คนนี้มีอาการมึนเมาพี่อาการมึนเมาครับ
แล้ว
ก็ตรงที่เกิดเหตุมันก็มีคนบอกว่าให้
ส่วนกรณีที่ผมไม่พอใจใช่ไหมคือ โฆษกบชน.เขาแถลงว่า เจ้าหน้าที่ได้มีการมาปฏิบัติหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่นพกปืนในซอย90ซึ่งไม่เป็นความจริงไม่มีใครพกปืนนอกจากเขา ส่วนเขาเนี่ย พอ โฆษกแถลงการอย่างนั้นแล้วพวกผมกลายเป็น
เป็นแพะ
แพะง่ายๆว่าผมไปขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเขาเหรอ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ หนึ่งเขาเมา ชักปืนข่มขู่ประชาชน แล้วพี่มาปกป้องลูกน้องอ่ะมันไม่สมควรนะพี่แล้วเกิดผม ผมทำมั่งอ่ะผมโดนจับไหม ใช่ป่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขานอกเวลางาน ออกเวรแล้วเขาไม่มีสิทธิ์พกปืนพี่ แล้วคุณอยู่สน.ราชบูรณะคุณมาไล่ล่าคนร้ายในสน.ทุ่งคุพื้นที่ของสน.ทุ่งคุได้อย่างไร อันนี้ที่ผมสงสัย ข้องใจมาก ผมจึงติดใจเรื่องนี้เรื่องเดียวว่าผมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปขัดขวางการทำงานของเขา
ยังไงขัดขวางยังไง
ผมขัดขวางเขายังไงผมไม่ได้ขัดขวางครั้งที่เขาอ่ะเป็นคนต้นเหตุในการก่อเรื่องครั้งนี้
ครับ
ถูกไหมครับพี่
เท่ากับวันนี้คือเราตั้งใจจะมาดำเนินคดีเลย
ใช่เพราะหลังจากตั้งแต่วันนั้นน่ะ
ไม่ลงบันทึกประจำวัน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลย นายตำรวจท่านนั้นน่ะ ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยว่าเขาชื่ออะไร เพราะฉะนั้นผมก็ขอมาแจ้งความไว้ก่อนแล้วกัน
ปกป้องสิทธิ์ตัวเองครับ
ครับผม
โอเคครับ